สวัสดีครับคุณโซ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับ ก็เดี๋ยวขอไปเร็วๆนะครับสำหรับตัว BA เองเนี่ยเราคาดการณ์ quarter 2เนี่ยก็ยังเป็น ไตรมาสที่มีกำไรเนี่ยเติบโต year on year ได้ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้มาดูตัวเลขนะครับเราคาดการณ์กำไรสุทธินะครับอยู่ที่501ล้านบาทนะครับอันนี้ถ้าเทียบ year on year เนี่ยอาจจะเห็นภาพลดลง 25% นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยมันมีรายได้ภาษีบวกกลับที่เป็นรายการพิเศษเนี่ยเข้ามากว่า230ล้านบาทนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่มีมันก็เลย ดูลดลงนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูเฉพาะกำไรจากการดำเนินงานปกติเนี่ย quarter 2เนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่489ล้านบาท เติบโตขึ้น 20% year on year นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามการฟื้นตัวของปริมาณผู้โดยสารนะเพิ่มขึ้น 4% year on year แล้วก็ราคาตั๋วโดยสารเฉลี่ยเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 14% year on year นะครับ ขณะที่ถ้าเกิดเราดูเทียบ Q on Q เนี่ยอาจจะเห็นภาพของตัวกำไรเนี่ยลดลง 73% อันนี้ก็เป็นไปตามฤดูกาลอยู่แล้วที่ในช่วง quarter 2เนี่ยมันเป็น low season นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดดูภาพของ quarter 2เนี่ยถ้าเป็นไปตามที่เราคาดเนี่ยกำไรปกติครึ่งปีแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 2,300 ล้านบาทนะครับเติบโต 93% year on year นะครับก็คิดเป็นประมาณ 71% ของประมาณการกำไรปกติทั้งปีของเรานะครับก็ดูก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยเราแล้วก็ตลาดเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องมีการทบทวนปรับประมาณการกำไรในปี 2024 เนี่ยขึ้นด้วยนะเพราะว่าครึ่งปีหลังเองเนี่ย ตัวแนวโน้มผลการดำเนินงานเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่แข็งแกร่งอยู่นะครับทีนี้ให้ดูตัวเลขที่สำคัญนะครับ จำนวนผู้โดยสารใน quarter นี้เนี่ยเราคาดการณ์อยู่ที่ 950,000 คนเพิ่มขึ้น 4% year on year นะครับแต่ว่าลดลง 27% Q on Q อันนี้ตามฤดูกาลตัวเลขผู้โดยสารก็เทียบเท่าประมาณ 73% เมื่อเทียบกับช่วง pre covid แล้วนะครับอันที่2นะครับที่น่าสนใจเลยก็คือตัวราคาตั๋วเฉลี่ยนะครับ quarter นี้เนี่ยเราคาดการณ์อยู่ที่ 4,029 บาท เพิ่มขึ้น 14% year on year แล้วก็ลดลง 9% Q on Q นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับช่วง pre covid เนี่ยจะพบว่าราคาตั๋วเฉลี่ยเนี่ยตอนนี้สูงกว่าช่วง pre covid ไปแล้วนะครับอยู่ที่ 127% เมื่อเทียบกับช่วง pre covid นะครับ แล้วก็ดูอัตราบรรทุกผู้โดยสารนะประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ไตรมาสนี้คาดการณ์อยู่ที่ 78% นะครับก็ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 75% นะแต่ว่าอาจจะลดลงจากไตรมาสก่อนหน้าที่เป็น High Season เนี่ยอยู่ที่ 88% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับช่วง pre covid เนี่ยอัตราบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยอยู่ที่ 65% เท่านั้นก็ถือว่าตัวเลขทุกตัวเนี่ยจะเรียกว่าจะดีกว่าช่วง pre covid เกือบทุกตัวแล้วนะครับ ขณะที่แนวโน้ม quarter 3เองนะก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยกังวลว่าการแข่งขันจะมากดดันตัวราคาตั๋วเฉลี่ยให้อ่อนตัวลงนะแต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยแนวโน้มการแข่งขันก็อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับช่วง pre covid ในเรื่องของตัวการแข่งขันทางด้านราคานะแล้วก็รวมถึง ในช่วง quarter 3เองเนี่ยมันจะเป็นช่วง high season ของการท่องเที่ยวเกาะสมุยเพราะฉะนั้นแทนที่ ตัวราคาตั๋วเนี่ยมันจะอ่อนตัวลง Q on Q ใน quarter 3เนี่ยในปีนี้เนี่ยเรามองว่า น่าจะปรับตัวดีขึ้น Q on Q ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราแล้วก็ตลาดเนี่ยต้องมีการทบทวนประมาณการปรับกำไรในปี 24 ของตัว BA เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัว BA เองเนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำ buy ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 24 บาท 25 สตางค์นะครับแล้วก็ยังเลือกเป็นหุ้น top pick ของกลุ่มการบินนะครับ